งก่อนพี่ปิงเนาะจับพี่ปิงนี่นี่ชี้โอ้ เออเออชี้ไม่ให้จับใช่ไหม ฮะ เออรักพี่ปิงนี่รักพี่ปิงโอ้นี่นี่มันไม่ให้จับนี่เห็นไหมนี่ มันไม่ให้จับ โอ้เออ เออหวงไม่ให้จับแม่จะจับพี่ปิง โอ้พี่ปิงโอ้พี่ปิงรักพี่ปิง ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย รักพี่ปิงด้วย รักชี่ด้วยไหนชี่มาฮะมามามาจับมาโอ้ชี่น้อยใจหนุนวิ่งไปหาป้าป่าแล้ว แล้วเอามาจับชี่ด้วยจับชี่ด้วย จับชี่ด้วยโอเคโอเคเอออ่ะจับดีๆดิจับดีๆไหม เออที่โกรธที่โกรธที่โกรธ เออที่โกรธไม่ให้จับปิงใช่ไหม ไม่เลยเจ็บไม่ ปิงชี่ ปิง พี่ปิงอะน่าสงสารนี่เออไม่เคยทำอะไรเลยเนอะปิงน่ะจับปิงก็ไม่ได้ พี่ปิงจัดการมันเลยลูก ไม่เลยพอแล้วพี่ปิงไปแล้ว